สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบสี่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มานำเสนอโครงงานเรื่องการพัฒนาแอปพลิเคชันตรวจวิเคราะห์โรคใบข้าวโพดครับ
ที่มาและความสำคัญนะคะ การจัดการโรคในใบข้าวโพดตั้งแต่ระยะเริ่มต้นถือเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันรักษาให้ข้าวโพดและผลผลิตของเกษตรกรมีคุณภาพที่ดี ปัจจุบันการนำ เอ ไอ มาใช้ทางด้านเกษตร นอกจากช่วยเรื่องประสิทธิภาพและยังช่วยให้เกษตรกรกำจัดปัญหาได้ทัน ในการทำโครงงานครั้งที่ผ่านมา ผู้จัดทำการตรวจวัดและจำแนกโรคที่แสดงอาการของใบข้าวโพด โดยใช้เทคนิคการถ่ายทอดการเรียนรู้การประมวลผลภาพด้วยคอมพิวเตอร์ ซึ่งไม่สามารถนำใช้ในการตรวจสอบได้จริงในพื้นที่จริงได้ โดยให้ เอ ไอ Learning รูปภาพต่างๆของใบข้าวโพดทั้งที่เป็นโรคและปลอดโรคแล้วโหลดโมเดล ทำชุดคำสั่ง ไปปรับปรุงให้สามารถเรียกใช้และแสดงผลได้ในรูปแบบโมเดลแอปพลิเคชันเพื่อช่วยเหลือให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดต่อไป
วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาโมบายแอปพลิเคชันตรวจวัดและจำแนกโรคที่แสดงอาการบนใบข้าวโพด และเพื่อประเมินคุณภาพแอปพลิเคชัน กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ ขอบเขตการทำงาน ทำการทดสอบตรวจโรคที่ใบข้าวโพดในแปลงเกษตรโคกหนองนา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบสี่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี และพื้นที่บริเวณตำบล ทะเล ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ผู้ช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้เกษตรกร สอง เกษตรกรสามารถใช้ใช้แอปพลิเคชันแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด
วิธีการดำเนินการ หนึ่ง ให้ เอ ไอ Learning รูปภาพต่างๆ ของใบข้าวโพดทั้งที่เป็นโรคและปลอดโรค แล้วโหลดโมเดลเป็นแบบไฟล์ ที เอฟ Lite เพื่อนำไปเขียนโค้ดคำสั่ง สอง เขียนโค้ดคำสั่งให้สามารถแยกแยะโรคได้ จากการนำข้อมูลรูปภาพที่ถ่ายภาพจากกล้องไปประมวลผลในข้อมูลของโมเดลที่ทำไว้ สาม เขียนโค้ดคำสั่งให้สามารถสร้างแอปเป็นไฟล์ เอ พี เค เพื่อให้สามารถดาวน์โหลด ได้ สี่ เมื่อเข้าแอปแล้วกดถ่ายภาพ แอปจะทำการเปิดกล้องมือถือ แล้วจับภาพของใบข้าวโพดที่ต้องการถ่าย ห้า เมื่อถ่ายภาพเรียบร้อยแล้ว แอปจะทำการประมวลผลรูปภาพ โดยการอ้างอิงจากฐานข้อมูลของโมเดลภายในแอปพลิเคชัน หก แอปพลิเคชันแสดงผลลัพธ์ได้แก่ชื่อโรคและวิธีป้องกันโรคนั้นๆครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของโค้ดคำสั่งนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นการเขียนโค้ดคำสั่งนะครับ โค้ดคำสั่งจะทำงานจากข้างบนลงข้างล่างไปนะครับ ก็คือข้างบน เมื่อ เมื่อกดตรงนี้จะเป็นการเริ่มทำการทำงานของชุดคำสั่งนะครับ ส่วนนี้จะเป็นการ import โมเดลไฟล์ ที เอฟ Lite ที่ทำการ learning ไว้ก่อนหน้านี้นะครับนำมาไว้ใช้ในแอปพลิเคชันเพื่อเป็นฐานโมเดลในการ แยกแยะของโรคนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นการ กำหนดนะครับว่าหากโมเดลเห็น โมเดลนะครับแยกแยะ ภาพจากที่เราถ่ายได้นะครับว่าเป็นภาพของ โรคอะไรก็จะแสดงผลในหน้าจอฝั่งขวานี้ครับ ต่อไปนี้จะเป็นการทดสอบเป็นตัวอย่างนะครับ ภาพนี้จะเป็นภาพของใบข้าวโพด ที่จะนำมาทดสอบนะครับ นี่ครับเมื่อกดตรงนี้เพื่อเริ่มการทำงานนะครับ โค้ดจะทำการ รันตัวเองแล้วก็ แยกแยะรูปของ ใบข้าวโพดที่ ถ่ายได้นะครับ ไว้ในมุมฝั่งขวานี้ก็จะเป็นผลลัพธ์จากการประมวลผลของโมเดลภายในแอปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่จริงเพื่อทำการทดสอบแอปพลิเคชันนะครับ นี่เป็นตัวอย่างของใบที่เป็นโรคนะครับ จะเป็นโรคใบด่างนะครับสำหรับใบนี้ และนี่จะเป็นตัวอย่างของโรคใบจุดนะครับ การทดสอบนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลความพึงพอใจของผู้ใช้สองด้านคือด้านการใช้งานแอปพลิเคชันและด้านประสิทธิภาพของแอปพลิเคชันนะครับ วิเคราะห์หาผลความพึงพอใจของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดในตำบลขุนทะเลจำนวน สิบ คน พบว่าค่าเฉลี่ยความพึงพอใจต่อแอปพลิเคชัน ด้านการใช้งานของแอปพลิเคชัน และด้านประสิทธิภาพของแอปพลิเคชัน เท่ากับ สี่จุดหนึ่งศูนย์ และ สามจุดเก้าสาม ตามลำดับครับ สรุปผลและอภิปรายผลนะครับ จากผลการประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้งานที่มีต่อแอปพลิเคชันของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดจำนวน สิบ คน สอง ด้าน เป็นดังนี้ครับ หนึ่ง ด้านการใช้งานอยู่ในระดับดี สอง ด้านการประสิทธิภาพอยู่ในระดับดีเช่นกันครับ พวกเราจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบสี่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ